สวัสดีครับ วันนี้พบกับอัญญาบอนสีใน อี พี ลูกไม้ สามสิบห้า บาท สามกระถาง หนึ่งร้อย บาท โปรโมชั่นเหมือนเดิมนะครับ สิบ กระถางแถม สอง กระถาง หลังจาก สิบ กระถางไปแล้วทุกๆ ห้า กระถางแถม หนึ่ง กระถาง เราจัดส่งแบบแพ็คทั้งกระถางครอบแก้ว จัดส่งโดย จัดส่งพัสดุโดยไปรษณีย์ไทยนะครับ กรณีค่าจัดส่ง ค่าจัดส่งแบบเหมาๆ กรณีโอน ห้าสิบ บาท เก็บเงินปลายทาง เจ็ดสิบ บาท เป็นไม้กระถาง สี่ นิ้วนะครับ ในโปรโมชั่นการจัดส่งราคานี้นะครับ จะนำไปรวมกับไม้มีชื่อก็ได้นะครับ กระถาง สี่ นิ้ว ต่อการจัดส่งหนึ่งครั้งก็ราคา ห้าสิบ บาท สำหรับการโอน เก็บเงินปลายทาง เจ็ดสิบ บาท ระยะเวลาที่ใช้ในการจัดส่งนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ใช้เวลา หนึ่งถึงสอง วัน ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ใช้เวลา สองถึงสาม วัน ส่วนภาคใต้ใช้เวลา สองถึงสี่ วัน ขึ้นอยู่กับพื้นที่นะครับ ในส่วนนี้นะครับ เมื่อทางเราจัดส่งแล้วเราจะทำการจัดส่งเลขพัสดุให้นะครับ เป็นของไปรษณีย์ไทย สำหรับใครที่เห็นว่าระยะเวลาการจัดส่งเกินจากนี้นะครับ โทรมาหาเรานะครับ หรือเช็คจากเลขพัสดุที่เราส่งให้ก็ได้ เมื่อลูกค้าได้รับบอนสีแล้วนะครับ ให้ทำการแกะออกจากกล่อง แต่อย่าเพิ่งแกะแก้วที่ครอบออกนะครับ ให้ทำการแกะแก้วที่ครอบออกหลังเวลาหกโมงเย็นเนื่องจากช่วงนั้นอากาศไม่ร้อน และก็ความชื้นในอากาศยังพอมี เนื่องจากว่าช่วงเย็นก็จะมีความชื้นนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงกลางวันนะครับ อากาศร้อนและความชื้นไม่ค่อยเยอะ จะทำให้บอนสีเหี่ยวได้นะครับ ก็ฝากแกะน้องตอนเย็นนะครับ อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นค่อยดูน้องอีกทีนึงนะครับ น้องไปเดินทางไปถึงโดยปลอดภัยแล้วนะครับ ฝากแกะตอนเย็นนะครับ เพื่อให้น้องเขาสดชื่น เรามาเริ่มกันที่ลูกไม้กระถางที่หนึ่งครับ ผมแน่นๆแบบนี้เลยนะครับ ลูกไม้กระถางที่หนึ่ง ลูกไม้กระถางที่สองครับ ลูกไม้กระถางที่สามครับ ขอชี้แจงเพิ่มเติมนะครับ ลูกไม้บอนสีคือบอนสีที่เกิดจากการผสมพันธุ์ระหว่างพ่อกับแม่ที่ต่างสายพันธุ์กันหรือสายพันธุ์เดียวกันนะครับ ได้เมล็ดออกมาแล้วนำมาปลูกโดยปกติ การถ่ายทอดความสวยงามบนใบรูปร่างลักษณะของบอนสีจะเกิดจากพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่เคยผสมผ่านกันมา หลายๆหลายๆช่วงทำให้บอนสีที่เกิดจากเมล็ดแต่ละต้นไม่เหมือนกันดังนั้นบอนสีที่เกิดจากการเพาะเมล็ด จึงมีชื่อเรียกว่าลูกไม้ ถึงแม้บอนสีเมล็ดนั้นจะเกิดจาก การผสมระหว่างพ่อและแม่ ที่เป็นสายพันธุ์หรือชื่อเดียวกันก็ตาม ก็จะเรียกลูกไม้ หากต้องการจดทะเบียนตั้งชื่อ ต้องเลี้ยงให้เต็มฟอร์มสวยงามและทำการผ่า จนเกิดจนไม้ที่เกิดจากชิ้นผ่านั้นนิ่ง ก็คือไม้ที่เกิดจากชิ้นผ่านั้นมีความเหมือนต้นแม่ที่ผ่า จึงนำไปจดชื่อขึ้นทะเบียนกับทางสมาคมหรือชมรมบอนสีในในส่วนที่เราจำหน่ายอยู่นี้นะครับเป็นไม้ที่ไม่มีชื่อ หรือลูกไม้นะครับ ลูกไม้กระถางที่สามครับ ลูกไม้กระถางที่สี่ครับ ในหนึ่งกระถางนะครับจะมี สามถึงสี่ ต้น เพื่อความสวยงามแล้วก็มี คืนกำไรให้ลูกค้านะครับ หากเราปลูกต้นเดียวเดียวๆก็จะมีความสวยงามไปอีกแบบหนึ่ง จะมีความโต ลูกไม้กระถางที่สี่ครับ สำหรับลูกไม้กระถางนี้นะครับเป็นไม้ลูกไม้ที่เราปลูก หนึ่งต้นในหนึ่งกระถางนะครับลักษณะฟอร์มของเขาก็จะประมาณนี้ครับใหญ่ๆโตๆแล้วก็ก้านใบก็ แต่ว่าความหนาของเขาจะไม่เยอะเท่ากับที่เราปลูกเป็นกอในในกระถางนะครับ ดังนั้นเรา ลูกค้าชอบแบบเป็นกอมากกว่านะครับเราจึงต้องการปลูกแบบเป็นกอ ปลูกต้นเดียววันนี้เราจะปลูกสำหรับต้นที่เราคัดไว้นะครับ สำหรับต้นนี้ไม่ได้จำหน่ายนะครับให้ดูเป็นตัวอย่างว่าถ้าปลูกต้นเดียวเดียวๆเขาก็จะโตเร็วและสูงแบบนี้นะครับ ลูกไม้กระถางที่ห้าครับ แต่ละต้นแต่ละใบนะครับสีไม่เหมือนกันนะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับขึ้นอยู่กับ พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเขานะครับว่าจะมีสีมาแบบไหนนะครับ ผสมกับต้นอะไรมานะครับผสม กับจุดหรือเม็ดแบบไหนมานะครับ ก็จะมาออกตรงลูกตรงนี้ อาจจะได้เชื้อพ่อเชื้อแม่หรือเชื้อปู่เชื้อย่านะครับ ลูกไม้กระถางที่ห้าครับ ลูกไม้กระถางที่หกครับ พูดแบบเห็นภาพนะครับเหมือนคนเรานะครับไม่เหมือน คล้ายพ่อคล้ายแม่นะครับแต่ว่าไม่ได้เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์มีลักษณะคล้ายนะครับ แต่ในส่วนของบอนสีนี้ มีจุดมีสีนะครับ ทำให้มองเห็นชัดเจนว่าคล้าย คล้ายคลึงแค่ไหนนะครับ ลูกไม้กระถางที่หกครับลูกไม้กระถางที่เจ็ดครับ สีเขียวสีชมพูครับ เราก็จะดูที่ใบ ความแข็งของใบกระดูกนะครับ กระดูกคือส่วนนี้นะครับกระดูกคือ แล้วก็ก้านใบครับ ถ้าด่าง ถ้าด่าง ข้างบนสีขาวข้างล่างก็จะสีขาวด้วยเช่นกันเรียกด่างนะครับ ลูกไม้กระถางที่เจ็ดครับ ลูกไม้กระถางที่แปดครับ ตัวนี้นะครับ เม็ดสีขาวพื้นใบสีแดง มีสีขาวและสีเขียวนะครับ เม็ด พื้นใบสีแดงกระดูกสีน้ำตาล ลูกไม้กระถางที่แปดครับ ลูกไม้กระถางที่เก้าครับ ปลูกให้เป็นกอแน่นๆแบบนี้เลยนะครับ เมื่อลูกค้ารับไปแล้วนะครับ พักไว้ที่บ้านสักสามวันแล้วก็ทำการอัพไซส์กระถาง ดินในนี้ไม่ต้องทิ้งไม่ต้องเคลียร์ หรือไม่ต้องบีบให้เขาแตกนะครับ เพราะว่าดินในนี้ยังไม่หมดสภาพ นำไปใส่กระถางใหม่ได้เลย กระถางที่ใหญ่กว่าเดิมบอนสีถ้ากระถางใหญ่ใบก็จะใหญ่ครับ เนื่องจากว่าเขาก็ มีธาตุอาหารให้เขาเยอะเขาก็จะโตเร็ว ลูกไม้กระถางที่เก้าครับ ลูกไม้กระถางที่สิบครับ ลักษณะของแต่ละต้นก็จะแตกต่างกันแบบนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่เลือกซื้อไม้ของเรานะครับ ในแต่ละต้นเราจะล็อกไว้แล้วนะครับ คือ สั่งซื้อหมายเลขสิบนะครับ ก็จะได้กระถางนี้นะครับ คือกระถางหมายเลขสิบ ถ้าลูกค้าบอกว่าเอาสวยๆนะครับ ก็คือท่านเลือกไปแล้วนะครับ กระถางที่สิบเราจะไม่ยกกระถางใหม่มาให้นะครับให้ท่านเลือกในนี้เลย ท่านจะได้ตรงปกนะครับ กระถางที่สิบครับ ลูกไม้กระถางที่สิบเอ็ดครับ จะรู้จะได้ ทำยังไงถึงจะได้ไม้ต้นนี้นะครับ ดู อี พี ด้านบนขวามือนะครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสองครับ ถ้าสั่งกระถางที่สิบเอ็ดก็จะได้กระถางนี้ครับ สำหรับลูกค้าใหม่นะครับ เลือกไปแล้วนะครับ จะสั่งยังไงนะครับ โทรมาที่ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า หรือจะแอดไลน์แล้วก็ แจ้งหมายเลขมานะครับ เราจะทำการติดต่อท่านกลับไป ว่าเลขไหนเหลืออยู่บ้างนะครับ เราจะจะแจ้งท่านกลับไป ลูกไม้กระถางที่สิบเอ็ดครับ ลูกไม้กระถางที่สิบสองครับ ก็จะมีลักษณะด่างๆสีเหลืองแบบนี้นะครับ ลายสีเหลืองสีขาวนะครับ ลักษณะของแต่ละต้นค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะสำหรับลูกไม้นะครับ ดังนั้นใครที่ชอบลูกไม้ ใครที่ชอบไม้ที่มีสีแตกต่างกันแบบนี้นะครับ ลูกไม้จะเหมาะที่สุดนะครับ แต่ถ้า ท่านต้องการลูกไม้ที่เป็นลักษณะเหมือนที่ท่านมองแล้วสวยนะครับ ดูต้นอื่นมาแล้วสวย ก็เป็นไม้มีชื่อนะครับ ถ้าเรียกชื่อตรงนะครับ ได้ไม้มาตรงมันก็จะเหมือนกับของ เพื่อนบ้านหรือที่ในเฟซใน YouTube ที่ท่านเห็นนะครับ ว่าไม้ชื่ออะไรสวยลักษณะไหนก็จะได้ชื่อแบบนั้น ก็จะได้ต้นแบบนั้นมา ลูกไม้กระถางที่สิบสองครับ ลูกไม้กระถางที่สิบสามครับ กระถางนี้ต้นเดียวเดียวๆนะครับ เนื่องจากว่าเป็นบอน ที่มีลักษณะคล้ายๆบอนป้ายนะครับ เราจึงทำการ แยกปลูกไว้ให้เขาโตเร็วนะครับ จะได้มี สีสันที่สวยงามอย่างรวดเร็ว กระถางที่สิบสามครับ ลูกไม้กระถางที่สิบสี่ครับ นี้ใบแดงนะครับ กระดูกสีเขียวนะครับ ตัวนี้ใบสี ขาวออกเขียวนะครับ กระดูกสีชมพูจางๆนะครับ ในนี้ กระถางนี้มีทั้งหมด สามต้นนะครับ อีกต้นหนึ่งที่ ก็จะมีกัดเม็ดสีชมพูแบบนี้ด้วยนะครับ ลูกไม้กระถางที่สิบสี่ครับ ลูกไม้กระถางที่สิบห้าครับ ใบนี้นะครับ กัดพื้นสี น้ำตาลอมชมพูนะครับ โตขึ้นนะครับ ใบ ใบของเขาก็จะเข้มๆไปออกน้ำตาลนะครับ ตอน ใบเล็กๆน้ำตาลชมพูนะครับ เป็นใบใหม่นะครับ อาจจะอยู่ในลักษณะใบน้ำตาลสีชมพูแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่คือใบแรกๆของเขา แต่ใบ หลอดสุดท้ายก็เป็นแบบนี้นะครับ ส่วนอีกต้นหนึ่งนะครับ เป็น จุดขาวนะครับ จุดขาวกระดูกน้ำตาล ใบออกสีกัดสีแดงออกน้ำตาลครับ เป็นจุดสีมีจุดสีขาว ลูกไม้กระถางที่สิบห้าครับ ลูกไม้กระถางที่สิบหกครับ ต้นนี้นะครับ กระดูกออกสีชมพูจางๆนะครับ กัดกระดูก กัดรอบกระดูกสีขาวเปื่อยๆนะครับ แล้วก็มีเม็ดสีชมพู เล็กๆนะครับ ขอบใบสีเขียว ส่วนใบนี้นะครับ เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ ขอบใบสีเขียวเช่นกันนะครับ กระดูกออกสีกระสุกสีแดงนะกัดรอบๆกระดูกสีขาวๆนะครับ นิดๆนะ แล้วก็เม็ดกัดเป็นจุดเป็นปื้นนะครับ สีน้ำตาล กระถางนี้มีทั้งหมดสามต้นนะครับ อีกต้นหนึ่งก็ ใบสีเขียวกระดูกขาวแบบนี้นะครับ ลูกไม้กระถางที่สิบหกครับ ลูกไม้กระถางที่สิบเจ็ดครับ ตัวนี้เป็นใบยาวนะครับ ใบยาวกระดูกเขียวอมขาวนะครับ เม็ดสีขาว ขอบใบสีเขียวพื้นใบสีเขียว และอีกต้นหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ กระดูกสีน้ำตาลเปิดๆออกมารอบนอกเลยนะครับ พื้นใบออกสี น้ำตาลอมสี น้ำตาลออกจางๆนะครับ ตัดเม็ดสีขาวนะครับ และอีกต้นหนึ่งนะครับ คล้ายๆกับเมื่อกี้นะครับ พื้นใบสีเขียวอ่อนกระดูกสีขาวนะครับ ทั้งหมดนี้อยู่ในกระถางสี่นิ้วนะครับ มีทั้งหมดสามต้นในหนึ่งกระถาง ดูชัดๆกันเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ สามารถนำลงปลูกในกระถางแปดนิ้วได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องให้ตุ้มดินของเขาตุ้มเดิมนี้แตกนะครับ เพราะโดยปกติแล้วบอนสี รากของเขาจะอยู่บริเวณ รอบๆกระถางนี้นะครับเดี๋ยวจะเอา อีกต้นมายกให้ดูนะครับว่ารากของเขาอยู่ยังไงนะครับ ลูกไม้กระถางที่สิบหกครับ เรามาดูรากของบอนสีก่อนนะครับเวลาเราคว่ำกระถางนะครับ ใช้นิ้วชี้และนิ้วกลางนะครับสอดไปแล้วก็หนีบต้นบอนสีของเราไว้คว่ำกระถางลงนะครับ แล้วก็ดึงกระถางขึ้นครับเราก็จะเห็นว่ารากของบอนสี จะอยู่บริเวณรอบๆนอกนี้นะครับ ถ้าเรานำลงปลูกแล้วดินส่วนใดส่วนหนึ่งแตกนะครับรากของเขาก็จะได้รับการกระทบกระเทือน ก็จะหยุดชะงักในการเติบโตไปช่วงหนึ่งนะครับ ก่อนเปลี่ยนก่อนทำการอัพไซส์กระถางนะครับ ให้นำดินใส่กระถางอีกให้นำดินใส่กระถางแล้วนำ กระถางของเรานะครับไปวาง ในในระดับที่เหมาะสมก็คือพื้นดินเดิม ตัวนี้นะครับ อยู่ ระดับเดียวกับพื้นดินใหม่ในกระถางนะครับแล้วทำการ กดบริเวณรอบนอกครับ กดบริเวณรอบด้านข้างนะครับให้ดินของเขา มีความแน่นนิดนึงแล้วก็ดึงกระถางออกมา แล้วคว่ำกระถาง แล้วก็นำกระถางนะครับลง นำบล็อกดินตัวนี้นะครับลงไปในกระถาง เขาจะได้ไม่รับการกระทบกระเทือนนะครับ และบอนสีของเราก็จะโตต่อเนื่องนะครับลูกไม้กระถางที่สิบแปดครับ ลูกไม้ตัวนี้นะครับเม็ด สีออก สีแดงนะครับ สีแดงพื้นเขียวนะครับตัวนี้กระดูกสีออกน้ำตาลครับ น้ำตาลเข้มพื้นใบ บริเวณรอบๆกระดูกนะครับสีน้ำตาลอ่อนนะครับ ลูกไม้กระถางที่สิบแปดครับ ลูกไม้กระถางที่สิบเก้าครับ สำหรับใครที่ได้รับบอนสีไปแล้วนะครับอยู่ในฟอร์มสวยๆแบบนี้นะครับ อย่าไปถอนออกมาล้างรากแล้วปลูกใหม่นะครับเพราะว่าจะทำให้เขา ชะงักการเจริญเติบโตรากที่เขาเคยหาอาหารได้ ขาดเสียหายไปนะครับเขาก็จะชะหยุด การเจริญเติบโตไปช่วงหนึ่ง จนกว่าเขาจะสามารถที่จะตั้งหลักแล้วก็แทงรากออกมาใหม่ได้การ ดูดอาหารเขาถึงจะดีขึ้นนะครับเนื่องจากว่าบริเวณที่หาอาหารคือบริเวณปลายรากนะครับไม่ใช่ว่าบริเวณ รากทั้งหมด ส่วนที่หาอาหารได้คือบริเวณปลายรากส่วนใหญ่ปลายรากจะมีลักษณะอ่อนแอนะครับ ขาดง่ายนะครับ ดังนั้นการถอนออกมาปลูกใหม่นะครับจะทำให้รากของเขาขาด ในบางส่วนนะครับ ทำให้เขาหยุดการเจริญเติบโตกระถางนี้กระถางที่สิบเก้าครับ ลูกไม้กระถางที่ยี่สิบครับ ความสวยงามของแต่ละใบนะครับ จะมีความแตกต่างกัน ลูกไม้กระถางที่ยี่สิบครับ ลูกไม้กระถางที่ยี่สิบเอ็ดครับ หลังนี้มีสองต้นนะครับ แบบนี้หนึ่งต้นนะครับ แล้วก็แบบนี้อีกหนึ่งต้น ลูกไม้กระถางที่ยี่สิบเอ็ดครับ ลูกไม้กระถางที่ยี่สิบสองครับ ลูกค้าที่สั่งซื้อนะครับ บอกว่าต้นให้เลือกต้นสวยๆให้นะครับ แต่ ทางอัญญาบอนสีนะครับทำการ นะครับ ล็อกกระถางไว้แล้วนะครับ ถ้าท่านเลือกหมายเลขที่ยี่สิบสอง เราจะให้ท่านกระถางนี้นะครับ จะไม่มีสวยกว่านี้และจะไม่มีขี้เหร่กว่านี้นะครับ กระถางไหนกระถางนั้นนะครับ ก็ขอความ ทำความเข้าใจด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าอัญญาบอนสีจะไปเลือกกระถางอื่นมาให้นะครับ ยกเว้นว่าท่านบอกว่า ให้ทางเราเลือกให้เราจึงจะทำการเลือกต้นอื่นให้ ส่วนต้นที่อยู่ใน YouTube นี้นะครับไลฟ์อยู่ใน YouTube นี้ กระถางที่เท่าไหร่ก็คือกระถางนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะ หมุนให้ดูทุกๆด้านนะครับ เพื่อให้ท่านมองว่าเออ แต่ละต้นสวยลักษณะแบบไหนนะครับลูกไม้กระถางที่ยี่สิบสองครับลูกไม้กระถางที่ยี่สิบสามครับ ต้นนี้มีกระถางนี้มีสามต้นนะครับกับหนึ่งหน่อกำลังขึ้นมานะครับ ลูกไม้กระถางที่ยี่สิบสองครับ ลูกไม้กระถางที่ยี่สิบสามครับ ลักษณะของแต่ละต้นไม่เหมือนกันนะครับ เราจะซูมให้ดู ทีละหนึ่งต้นนะครับลักษณะใบของเขา ลูกไม้กระถางที่ยี่สิบสามครับ ลูกไม้กระถางที่ยี่สิบสี่ครับ หากท่านจะทำการเลือกซื้อนะครับให้ทำการเลือกเผื่อสำรองไว้ด้วยสัก สามถึงสี่ ต้นนะครับใน อี พี นี้นะครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เลือกไว้ สามถึงสี่ ต้นจะเป็นการดีนะครับเนื่องจากว่า ท่านจะได้ไม่ต้องเสียเวลากลับไปดูอีก ลูกไม้กระถางที่ยี่สิบสี่ครับ ลูกไม้กระถางที่ยี่สิบห้าครับ มีใบไผ่สีขาวด้วยนะครับกระถางนี้ ลูกไม้กระถางที่ยี่สิบหกครับ ลูกไม้เป็นไม้ที่แตกหน่อได้อย่างรวดเร็วนะครับ เนื่องจากว่าในหนึ่งเมล็ดของเขานะครับยังไม่มีต้นใดที่เหมือนเขา เขาจึงพยายามขยายพันธุ์โดยการแตกหน่อก่อนนะครับ ถ้าจะขยายพันธุ์ด้วยการผสมเกสร อายุเขายังไม่ถึงไม่สามารถที่จะมีดอกได้นะครับ กระถางนี้กระถางที่ยี่สิบหกครับ ลูกไม้กระถางที่ยี่สิบเจ็ดครับ สีชมพูอมน้ำตาลนะครับ ตัวนี้ใบสีแดงนะครับ กระดูกสีแดงเปิดๆครับเม็ดสีขาว ลูกไม้กระถางที่ยี่สิบเจ็ดครับ ลูกไม้กระถางที่ยี่สิบแปดครับ ลูกไม้กระถางที่ยี่สิบเก้าครับ ดูต้นเล็กของเขานะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ลูกนะครับเป็นต้นที่เขา ใบสีเขียวนะครับสีเขียวสีขาวจะโตเร็วกว่าใบสีแดงนะครับ ลูกไม้กระถางที่ยี่สิบเก้าครับ ลูกไม้กระถางที่สามสิบครับ ลูกไม้กระถางที่สามสิบเอ็ดครับ ลูกไม้กระถางที่สามสิบสองครับ บอนสีนะครับต้นขนาดนี้นะครับที่สามารถที่เราทำการจำหน่ายนะครับสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ไหมครับเลี้ยงน้อยเลี้ยงได้นะครับ การปรับตัวให้เขาเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่จะนำไปเลี้ยงนอกตู้ สิ่งแรกที่ต้องทำนะครับ นำเขาไปแช่น้ำครึ่งกระถางก่อนนะครับเมื่อได้รับไปแล้วนะครับ จะวางไว้บริเวณไหนก็ไปแช่ไว้บริเวณนั้นนะครับ หลังจากแช่น้ำไว้ครึ่งกระถางแล้วนะครับ พื้นที่บริเวณนั้นต้องเป็นพื้นที่ที่ไม่โดนแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และไม่โดนแดดโดยตรงนะครับ เนื่องจากบอนสีไซส์ขนาดนี้นะครับ ยังต้องการ แสงที่น้อยนะครับต้องอยู่ใต้สแลนหรือบริเวณใต้ร่มไม้ หาก นำไปวาง แล้วนะครับเห็นน้องเขาทิ้งใบก็ขยับเข้าร่มไปอีกนิดนึงนะครับ น้องก็จะปรับตัวไปเรื่อยๆ ต้องขึ้นอยู่กับการสังเกตนะครับการที่จะปรับตัวน้องเขาจะไปอยู่ด้านนอก ลองสังเกตดูว่าใบของเขา ยุบเร็วเกินไปหรือเปล่านะครับถ้ายุบเร็วเหลือน้อยนะครับควรปรับเข้าร่ม ลูกไม้กระถางที่สามสิบสองครับ ลูกไม้กระถางที่สามสิบสามครับ หากแสงเยอะนะครับแนะนำให้แช่ ถังน้ำไว้ที่จานรองนะครับ ถ้าเราถังน้ำไว้ที่จานรองแล้วใบยัง เหี่ยวเฉาอยู่ นะครับให้ขยับเข้าเข้าร่มไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าขยับเข้าไปในร่มแล้ว น้องเขามีลักษณะการยืดนะครับใบเล็กลงแสดงว่าแสงไม่เพียงพอก็ขยับออกมาจากพื้นที่บริเวณนั้นให้เจอแสงมากขึ้นนะครับ กระถางที่สามสิบสามครับ ลูกไม้กระถางที่สามสิบสี่ครับ ลูกไม้กระถางที่สามสิบห้าครับ ลูกไม้กระถางที่สามสิบหกครับ ลูกไม้กระถางที่สามสิบเจ็ดครับ กัดใบสีชมพูแบบนี้ชัดๆเลยนะครับ สีหวานๆเลย กระถางที่สามสิบเจ็ดครับ ลูกไม้กระถางที่สามสิบแปดครับ กระถางที่สามสิบแปดครับ ลูกไม้กระถางที่สามสิบเก้าครับ ลูกไม้กระถางที่สี่สิบครับ ลูกไม้กระถางที่สี่สิบเอ็ดครับ กระดูกสวยๆชัดๆแบบนี้เลยนะครับ ต้นเดียวกันนะครับใบ กัดสีใหม่กับสีเดิมไม่เหมือนกันนะครับ ลูกไม้กระถางที่สี่สิบเอ็ดครับ ลูกไม้กระถางที่สี่สิบสองครับ กระถางที่สี่สิบสามครับ ลูกไม้กระถางที่สี่สิบสี่ครับ ลูกไม้กระถางที่สี่สิบห้าครับ ลูกไม้กระถางที่สี่สิบหกครับ ลูกไม้กระถางที่สี่สิบเจ็ดครับ กระถางที่สี่สิบแปดครับ กระถางที่สี่สิบเก้าครับ ลูกไม้กระถางที่ห้าสิบครับ หนึ่งกระถางมีหลายๆต้นเลยนะครับ กระถางที่ห้าสิบครับ ลูกไม้กระถางที่ห้าสิบเอ็ดครับตัวนี้กระดูกสีขาวสวยนะครับ กระดูกสีขาวกัดสีชมพูนะครับ ขอบใบสีเขียว ลูกไม้กระถางที่ห้าสิบเอ็ดครับ ลูกไม้กระถางที่ห้าสิบสองครับ กระถางนี้จะค่อนข้างที่จะหลากหลายสีสันนะครับ ลูกไม้กระถางที่ห้าสิบสองครับ ลูกไม้กระถางที่ห้าสิบสามครับ กระถางนี้มีใบไผ่สองสองต้นนะครับ สีออก น้ำตาลแบบนี้นะครับ แล้วก็สีออกชมพูแบบนี้นะครับ ชมพูออกน้ำตาล ลูกไม้กระถางที่ห้าสิบสามครับ ลูกไม้กระถางที่ห้าสิบสี่ครับ กระดูก กระดูกสีขาวอมน้ำตาลนะครับ เป็นใบสีแดง ลูกไม้กระถางที่ ห้าสิบสี่ครับ ลูกไม้กระถางที่ห้าสิบห้าครับ ลูกไม้กระถางที่ห้าสิบหกครับ ลูกไม้กระถางที่ห้าสิบเจ็ดครับ ลูกไม้กระถางที่ห้าสิบแปดครับ ลูกไม้กระถางที่ห้าสิบเก้าครับ ลูกไม้กระถางที่หกสิบครับ ลูกไม้กระถางที่หกสิบเอ็ดครับ กระถางที่หกสิบสองครับ สีแดงเข้มๆนะครับ จุด จุดเข้มๆเลยนะครับ กระถางนี้ แล้วก็ใบหอกสีออกชมพูหวานๆครับ ใบนะครับ สีเขียว สีเขียวอ่อน กระดูกสีขาว กระถางที่หกสิบสองครับ ลูกไม้กระถางที่หกสิบสามครับ ลูกไม้กระถางที่หกสิบสี่ครับ ลูกไม้กระถางที่หกสิบห้าครับ ลูกไม้กระถางที่หกสิบหกครับ สนใจโทรมาที่นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า เป็นทั้งไลน์และเบอร์โทรนะครับ หรือสงสัยยังไงนะครับ โทรมาถามเราได้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า รวมถึงการดูแลรักษาการเลี้ยงดูนะครับ การวาง ในพื้นที่ยังไงสแลนแบบไหนนะครับ อยากเลี้ยงนอกตู้ต้อง ปรับตัวให้น้องยังไงนะครับ สามารถ ไลน์เข้ามาสอบถามได้นะครับ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก็ได้ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า กระถางที่หกสิบหกครับ ลูกไม้กระถางที่หกสิบเจ็ดครับ สี กระดูกเข้มๆแบบนี้เลยนะครับ บางครั้งสีอาจจะมองไม่ชัดเท่าไหร่นะครับในกล้อง ลูกไม้กระถางที่หกสิบเจ็ดครับ ลูกไม้กระถางที่หกสิบแปดครับ ลูกไม้กระถางที่หกสิบเก้าครับ ออกจะเป็นบอนใบถ้วยนะครับ ในสามใบนี้นะครับสามใบนี้เป็นบอนใบถ้วยนะครับ อีกใบนี้ก็จะสีสันออกมาออกโทนสว่างครับสวยๆกระถางที่หกสิบเก้าครับ ลูกไม้กระถางที่เจ็ดสิบครับ ลูกไม้กระถางที่เจ็ดสิบเอ็ดครับ มีทั้งใบไผ่ใบหอกนะครับ กระถางนี้ ถางสุดกระถางสุดท้ายสำหรับ อี พี ที่หนึ่งร้อย แปดสิบสองครับ สำหรับใครที่ต้องการสั่งบอนสีนะครับ โทรมาที่ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า เป็นทั้งไลน์และเบอร์โทรนะครับ สามารถแอด ไอ ดี ไลน์จากเบอร์โทรนี้ได้นะครับ สำหรับที่ลูกค้าที่โทรเข้ามาสั่งจองนะครับ วันนี้เรายังมีโปรโมชั่น สิบ แถม สอง แล้วครับ หลังจากกระถางที่ สิบ ขึ้นไปนะครับ ทุกๆ ห้า กระถางแถม หนึ่ง กระถาง ค่าจัดส่งแบบเหมาๆ ห้าสิบ บาท กรณีเก็บเงินปลายทาง เจ็ดสิบ บาท กระถาง สี่ นิ้วจะสั่งกี่ต้นก็ได้นะครับ รวม ไปรวมกับไม้โบราณก็ได้นะครับ ไม้โบราณสามารถสอบถามได้ตลอดนะครับ สำหรับใครที่ดูคลิปย้อนหลังด้วยในส่วนของไม้โบราณ เรายังมีจำหน่ายอยู่เรื่อยๆ แต่ว่า แม่ค้ายังไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ขอสวัสดีครับ